สวัสดี Banna Garage นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์นะวันหยุดของใครหลายๆคนนะฮะทางร้านก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับ ลูกค้าที่นัดหมายไว้ก็กำลังทยอยกันมานะครับ อันนี้ยังช่วงเวลาช่วงเช้าอยู่ผมก็มีเวลาว่างในการจัดร้านนิดหนึ่งนะก็เลยเอา Ducati Hyper นะครับ 950 SP นะครับอันนี้เป็น Hypermotard นะครับ ก็เอาออกมาวอร์มเครื่องนะครับขี่นะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับตอนที่เครื่องมันคลายความร้อนแล้วนะครับ ก็นานๆได้ขี่ทีนะฮะดิบดุนะตกใจเลย <laughs> เปิดคันเร่งทีนะครับก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่ามันมีโหมดขับขี่นะครับ เป็นโหมดสปอร์ตนะผมก็เปิดค้างเอาไว้นะครับ แต่นานๆขี่ทีก็ สร้างความตื่นเต้นได้นะครับ จากการที่เราได้ขี่นะนานๆเรามาขี่ทีหนึ่งทำให้เรา มีข้อสังเกตนิดหนึ่ง เหมือนตอนที่ผมได้ขี่ Ducati ตัว 821 นะครับ Hypermotard นะครับ 821 ครั้งแรก ของผมขี่ตอนนั้นเป็นตัว Hyperstrada นะติดตั้งกระเป๋าได้ เหมือนกันทุกอย่างยกเว้นแค่มีชิวหน้ากับติดตั้งกระเป๋าแล้วก็สีของเฟรมเท่านั้นเองนะครับ ที่จะเล่าให้ฟังคือองศาแผงคอนะครับมันจะค่อนข้างตั้งชันนะฮะ เวลาขี่แล้วจะรู้สึกว่าหน้ามันไวนะฮะหน้ามันไวทำให้หลายๆคนนี้ต้องไปหากันสะบัดมาใส่กันนะครับ ก็ ใครที่นานๆขี่ก็เอาไปขี่ครั้งแรกๆก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเรา ไม่ชินรถหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรา ตกใจได้นะครับในจังหวะที่ เราหักเลี้ยวนะครับ จับรถ Ducati ครั้งแรกนี่รู้สึกเลยฮะ <laughs> ว่าเราต้องใส่กันสะบัดนะแต่พอขี่ชินๆแล้วก็ไม่มีก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ ยังคง ความดิบเถื่อนดิบโหดนะครับ ผมก็ชอบมากนะครับผมก็ชอบมาก แต่คันนี้ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่นะจอดอยู่ในช็อปแล้วก็ ไม่ค่อยอยากไปเข็นออกมา <laughs> เพราะว่ามันเข้าที่แล้วมันก็จะแนบผนังกระจกนะแล้วก็จอดแล้วเราก็จอดเลย นะครับ ก็ ยังประทับใจนะครับทุกครั้งที่เอามาขี่นะโช้คหน้าโช้คหลัง Ohlins นะฮะ ปรับให้มันนุ่มนวลนะครับถ้าผมจะออกทริปผมก็จะปรับอีกรูปแบบหนึ่งนะเพิ่มค่า compression rebound เข้าไปนะครับ ออกทริปนะครับก็สนามนะปรับไม่เหมือนกันเลยนะครับลมยางนะครับ แบตเตอรี่นะครับถึงผมจะจอดอยู่นะครับผมก็ ยังต้องเอาออกมาชาร์จ C-Tech นะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีก็เอามาขี่นะครับรถที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับปีละครั้งนะครับปีละครั้งอย่าประหยัด น้ำมันเครื่องผมก็ใช้เป็นโมตุนนะ 7001 นะสีแดงนะเป็นตัวสังเคราะห์ร้อยนะครับ น้ำมันเบรกก็ยังพอได้สีก็ยังใสอยู่นะครับ เวลาขี่หรือว่าเวลาจอดนะก็เดินผ่านนะก็พยายามย้ำเบรกนะอย่าให้มันแบบว่าถึงขนาดจอดเฉยๆนะครับถ้าจอดเฉยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเบรกมันหายนะครับ มันมีหลายเคสละนะครับไม่ว่าจะเป็น Scrambler นะหรือว่า Monster นะเบรกหลังหายนะครับกดนี่จมบึ๊บลงไปเลยนะครับ ก็เอามา เล่าให้ฟังนะในช่วงเช้านะครับของวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้นะครับ เพื่อนๆไปขี่ที่ไหนกันมาบ้างครับ แวะมาทักทายได้นะใน channel ของ YouTube นะครับ Banna Garage นะครับ ไปไหนมาไหนก็เช็ครถให้พร้อมนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ อย่าประมาทนะครับอย่ายกล้อนะครับยกล้อคุณลงโซเชียลเนี่ย ศาลสั่งยึดรถได้เลยนะเตือนไว้ก่อนนะครับ อย่าประมาทนะครับแล้วขับขี่รถดีไซน์แบบอิตาลีนะครับ อย่าทำให้ รุ่นที่เขาขี่มาก่อนแบบว่าติฉินนินทาได้ <laughs> นะครับคุณจะยกล้อคุณยกในพื้นที่ปิดเนี่ยคุณอยากโชว์อ่ะคุณโชว์เลยนะครับสนุกสนุก นะในสนามเนี่ยอ้าวซัดให้เต็มที่นะครับ คุณยกล้อถนนหลวงคุณโดนยึดรถเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ